ฝันถ้าเราไม่ลงมือทำยืนรอต้องมีสักวันมันคงเป็นเพียงฝันลอยลอย
สนับสนุนโดย
ที่พื้นในตัวเราลอยขึ้นไปจนสุดปลายฝัน
บะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ
สุดยอดคือใครให้โลกได้รู้ว่าอยู่นี่ไง
มันฝรั่งทอดกรอบโรเลอร์โคสเตอร์แผ่นเรียบ
จะทิ้งความกลัวไม่มัวพะวงให้ต้องหวั่นไหวความฝันที่ว่าไกลคงไม่ลบเลือนไม่เลือนลางแต่ก้าวคนเดียวมันคงเปลี่ยวตัวอาจ
ทรีบอร์ดแบน
เฮ้ย กินอะไรวะเนี่ย คล้ายๆใบโหระพา เอ้าไอ้วิน
ครับ
นี่กินอะไรอยู่เนี่ย
เนี่ยฮะไส้กรอกข้าวผัดไก่โหระพาครับหน้า
โอ้โหไอ้วินเหมือนดูหนังกลางแปลงเลยนะ <laughs> กินไปดูไป
โอ้เหอะพอเหอะพอเหอะนี่นะมาเข้าเรื่องของน้าดีกว่าที่เล่ามาเมื่อกี้ไม่มีเรื่องพี่ต้าเลยนะแต่ว่าไม่น่าเชื่อนะคนแกร่งๆอย่างน้านี่จะเคยคิดฆ่าตัวตายด้วยอะ
สุดยอด คนเราอะนะ ถ้ามันปิดตาตัวเองอะ มันจะมองเห็นแสงสว่างได้ยังไงวะ
เอ้าหน้าไปไหนครับเนี่ย
เอ้ยเอ็งนั่งอยู่นี่แหละ
อืม แล้วตุ๊กตาล่มลูกนี้มันเกี่ยวอย่างกับแสงสว่างครับหน้า
ก็ฉันยังเล่าไม่จบ นี่พวกแกจะฟังกันต่อไหมเนี่ยฮะ
ฟังเดี๋ยวนะเล่าเลย
ฟังฟังครับฟัง
ตอนนั้นน่ะ นาตัดสินใจแล้วว่า ถ้าชีวิตยังจมอยู่กับความพ่ายแพ้ ก็อย่าอยู่ให้อายหมามันเลย โอ้ ไอ้น้องขอลาตาย ตายซะดีกว่าอยู่ หูที่แหลมคม แกต้องช่วยข้า ให้สมความปรารถนาด้วยเถอะ เออ
น้า หนูหิว
หิวแกก็ไปหาอะไรกินสิวะ
เอาแล้วน้ากำลังทำอะไรอยู่อะครับ
กำลังรีดเลือดของฉันออกมาให้หมดตัวมันจะได้ตายตายไปสักที
ไหนๆคุณน้าก็จะตายแล้วอะแต่ว่าหนูหิวหนูขอกินลูกชิ้นของคุณน้านะครับ
แกอยากจะกินอะไรแกก็กินไปเลย ป้าอ้าวอะไรแม่ง จะบ้าหรือไงนี่มันนิ้วฉันไว้ เฮ้ย
โทษครับน้าโทษครับแต่หนูหิวจริงๆครับน้า
กินไปเลยลูกชิ้นฉันเนี่ยฉันไม่กินแล้วแกเอาไปกินเลย
ขอบคุณครับนะฮะ
ออกมาให้หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ดึงออกไปจากถุงก่อนวะ
หนูไม่รู้ครับ
นี่ใจคอจะกินทั้งพลาสติกเลยหรือไงฮะ
ก็หนูหิวจนตาลายอะนะ
กูจะตายเนี่ยกูต้องมาดูมึงเล่นตลกอีกเนี่ย ออกมาให้หมด ออกมาให้หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆไอ้หนูใจเย็นๆหิวมาจากไหนนักหนาเฮ้ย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 นี่นี่นี่เอาน้ำไปกินด้วยนี่ก็ติดคอตายหรอก เออกินเข้าไป
นะ หนูไม่ยอมตายง่ายๆหรอกนะ หนูต้องทำฝันของหนูอ่ะให้สำเร็จก่อน
<laughs> ไอเด็กหัวเท่ากำปั้นอย่างเอ็งเนี่ยมันมีฝันด้วยเหรอวะฮะ
มีสิครับนะ แม่ไล่หนูออกจากบ้าน เพราะหนูอยากจะเป็นนักร้องนักดนตรี แต่แม่ก็ด่าว่ามันเป็นความฝันโง่ๆความฝันที่แบบว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ไม่บอกว่าอย่างแกเลยจะไปเป็นนักร้องเลย
แกอย่าเพิ่งร้องไห้ ไหนแกลองร้องเพลงให้น้าฟังสิ แม่เองพูดถูก
ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ แต่หนูไม่ยอมหยุดฝัน หนูยอมตายแต่หนูไม่ยอมแพ้ มาเด้อ มาเด้อ สู้นะเว้ย สู้
มันเป็นคำพูดที่ บาดใจว่ะ ยอมตาย แต่ไม่ยอมแพ้ นี่ขนาดคนสิ้นไร้ไม้ตอกอย่างเองยังสู้ และอย่างข้าล่ะ เขาจะยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ยอมหรอกเว้ย ข้าไม่ตายแล้ว ขอบใจมากเว้ยไอ้หนู เอ็งชื่ออะไรวะ
ผมชื่อต้าครับ
ไอ้ต้า ไอ้ต้า เอ็งอย่าหยุดฝัน เอ็งจงทำฝันของเอ็งให้สำเร็จ เอ็งจะต้องสู้ สู้แล้วก็สู้สู้สู้ น้าจะเป็นคนผลักดันแกเอง
ครับ
แกยังไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหม
เออ
แกไปอยู่บ้านน้า
ถ้าเกิดน้ามาจูบผมแบบนี้ผมไปเช่าบ้านอยู่เองก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร ไปอยู่ด้วยกันกับน้านี่แหละน้าจะเป็นคนผลักดันแกเอง อย่าหยุดฝัน ฝันให้ไกล ไปให้ถึง
บ้าพ่อ น้าคือฮีโร่ของผม น้าคือไอดอลของผมแต่ว่าผมอะ ไม่มีอะไรจะตอบแทนน้าเลยอะ ผมมีของอยู่สิ่งหนึ่งเป็นของที่ผมรักมากๆผมขอมอบให้กับน้าครับ ได้โปรดรับมันไว้ด้วยครับ หมดตัวน้อยตัวนี้ หมดตัวน้อยตัวนี้ไปไปกันใหญ่
นี่มันฟังข้าเล่ามั้งหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ นี่ไปตายอดตายอยากอะไรมาจากไหนเนี่ยฮะไอ้เวน
แม่บอกว่าผมตัวสูบลงตัดหนัก
ผมสู้ตรงไหนทุกอย่างก็ไซส์เดิมเลย
โอ้ยแบบใจแบบใจนี่ผอมลงขนาดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะนะ ไม่น่าเชื่อนะว่า ในตอนที่น้าพ่ายแพ้กับชีวิตเนี่ย พี่ตาจะเป็นแรงบันดาลใจฉุดน้าให้ลุกขึ้นสู้ได้เนี่ย
คนเราอะ ท้อได้ ล้มได้แต่เมื่อล้มแล้วอะ มันต้องรู้จักลุกขึ้นมาสู้ เฮ้ย จะไปไหนเนี่ย
จะไปเยี่ยมพี่ต้ากับพวกดีมเฮาส์ไปด้วยกันไหมนะ ไปก็รีบตามมา
ไปตัวเลย
ตามมา
ไปตัวไปตัว
เฮ้ยรอเขาด้วยเว้ย
โบ๊ทพ่อไม่อนุญาต โบ พาพี่โบ๊ทขึ้นไปนอน
ไม่ โบ๊ทไม่นอน โบ๊ทเป็นห่วงชายเอ็ม ยังไงโบ๊ทก็จะไปช่วยชายเอ็มสาวน้อยน่ารักไร้เดียงสากำลังจะต้องนอนในคุก อย่างเงี้ยโบ๊ทรับไม่ได้
พอเถอะพี่โบ๊ทเชื่อพ่อเถอะพรุ่งนี้ค่อยไปเยี่ยมก็ได้
ไม่ได้ จะให้โบ๊ททำใจชิวๆได้ยังไงคนที่โบ๊ทรักอ่ะกำลังจะต้องนอนในคุก ยังไงโบ๊ทก็รับไม่ได้
พ่อขอโทษค่ะ พี่โบ๊ทเป็นอะไรมากปะทำไมต้องรักชาเอมมากขนาดนี้ด้วยฮะ
อยากรู้จริงๆเหรอ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเรามาอยู่ในคุก พูดแล้วนึกถึงอดีตว่ะ
สุดยอด ตามความฝันจะไปถึงสุดยอด